เด็ก หกสิบเก้า ที่อยากเข้าอินเตอร์ เรามาดูตารางสอบ SAT รอบปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก กัน
จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ College Board อะเปิดรอบสอบเยอะที่สุดเท่าที่ผ่านมาเลย เพราะว่าเขาเปิดรอบกันยาเพิ่มให้พิเศษด้วย
เลิศ
ดังนั้นปีนี้ สองพันยี่สิบห้า น้องจะมีโอกาสถึงแปด
แปดรอบ
รอบเยอะมากเลย อ้าว มีวันที่เท่าไหร่บ้างพี่มิ้น
อ่า มี แปด March สาม May เจ็ด June ยี่สิบสาม August สิบสาม September สี่ Oct แปด November แล้วก็ หก December
ซึ่งทั้ง แปด รอบเนี้ยก็จะยื่นทันรอบหนึ่งของจุฬาธรรมศาสตร์ที่เขาจะเปิดรับถึงช่วงประมาณปลาย December ของทุกปี
อืม
ส่วนปี สองพันยี่สิบหก ตอนนี้ที่ College Board ประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าจะมีวันสอบ SAT ก็มี สิบสี่ March สอง May แล้วก็ หก June สิ่งที่ต้องระวังก็คือตอนนี้ถ้าดูจากวันที่ที่เขานั่นน่ะ สิบสี่ March มัน late ไปกว่าปกติมาก คือปกติมันจะต้องสอบต้นเดือน
ต้น March เออแล้ว
แล้วคะแนนมันจะออกทันยื่นรอบสอง
ออกทันอ่า
ดังนั้นถ้าน้องเป็นเด็ก หกสิบเก้า และถ้าอินเตอร์จุฬาธรรมศาสตร์เขาไม่ขยับวันรับสมัครไป คือเขาจะปิดรับช่วงปลายมีนา สันนิษฐานไว้ก่อนว่ารอบ March ของ สองพันยี่สิบหก
ยื่นคะแนนไม่ทันนะคะอืม
ยื่นรอบสองไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้น แปด รอบเนี้ยน้องต้องเอาให้เต็มต้องเอาให้เต็มที่
ต้องเอาให้ได้
ไม่ว่าจะเข้ารอบหนึ่งหรือรอบสอง
เออ ไม่มีโอกาสหน้า ไม่มีโอกาสของปีถัดไปใช่ไหมอืม
ใช่ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนกำหนดการ
อืม แต่แปดรอบมันก็ควรจะเพียงพอนะพี่มิวถ้าวางแผนดีๆอ่ะ
ถ้าน้องเริ่มเลยตอนนี้พี่ว่าทันแต่บางคนที่อาจจะอ้าเดี๋ยวกลางปีอ้าเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเล่นอยู่หรืออะไรเงี้ย
อืม
มันจะมีโอกาสเสี่ยง เพราะว่าคะแนนมันก็สูงขึ้นทุกปี คนเขาอยากเข้าเยอะ อยากให้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย
อืม
ถ้าอยากจะเข้าอินเตอร์จริง
อ่า ถ้าใครที่อยากจะ boost คะแนน SAT ตรงนี้นะคะ ที่ InterBooster เราก็มีคอร์ส SAT Eng SAT Math ทั้งปูพื้นฐานทั้งตะลุยโจทย์ แล้วก็มีคอร์สหลากหลายมากเลยใครที่
ไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะกับคอร์สไหนก็ทักไลน์
อืม
at interbooster มาวัดระดับหรือว่าให้พี่ๆช่วยวางแผนได้
อ่า ถ้าใครที่เรียนที่ก็อาจจะให้พี่ๆช่วยวางแผนการเรียนแล้วก็การสอบให้ด้วยเลยก็ได้นะอืม
อืม อืมโอเค ทุกคนไปค่ะ สมัครสอบค่ะ
เลย